สวัสดีค่ะ ก็จะเจอกันอีกเช่นเคยนะคะ ในช่องหมอกานต์ ยิบซีทาโร่นะคะ วันนี้จะเป็นการทำนายดวงรายวัน ประจำวันที่ ยี่สิบสาม กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด คำทำนายนี้นะคะ เป็นการทำนายโดยส่วนรวม ไม่ได้เจาะจงว่าจะต้องเป็นดวงของบุคคลใดบุคคลหนึ่ง ดูไว้เพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นนะคะ ดูไว้เพื่อเป็นไกด์ไลน์หมอกานต์รับดูดวงส่วนตัวด้วยนะคะ ใครอยากดูดวงส่วนตัว ทักแชททักไลน์มีค่าครูนะคะ ตอนนี้เริ่มจากคนเกิดวันอาทิตย์ค่ะ สี่ถ้วย สิบดาบ สองเหรียญ ห้าถ้วย ช่วงนี้คนวันอาทิตย์นะคะ มีปัญหาเข้ามาให้เราต้องขบต้องคิดมากมายนะคะ นะ บางคนนะคะ จะมีปัญหาเรื่องการงานนะคะ นะ บางคนน้อยอกน้อยใจเพื่อนร่วมงาน น้อยอกน้อยใจหัวหน้างานนะคะนะ บางสิ่งบางอย่างไม่ได้ดั่งอกไม่ได้ดั่งใจนะคะ เหนื่อยเหนื่อยเพลียเพลียกับงานเก่าๆที่ทำอยู่นะคะ มีโอกาสเปลี่ยนงาน มีโอกาสย้ายงานนะคะ ได้ด้วยเหมือนกันนะคะ หรือถ้าในเรื่องของการเงินช่วงนี้นะคะ รายจ่ายเยอะแยะมากมายนะคะ เข้าซ้ายจ่ายขวาได้มาจ่ายไป มีโอกาส กดบัตรเครดิต มีโอกาสหยิบยืมการเงินจากคนอื่นนะคะ มีโอกาสหยิบยืมการเงินจากหนี้นอกระบบ เขาเรียกว่ารายจ่ายเยอะแยะนะคะ โน่นพังนี่พังซ่อมแซมปรับปรุงสิ่งต่างๆนะคะ เข้ามานะคะส่วนทางด้านของสุขภาพนะคะ คนวันอาทิตย์นะคะ ระวังเกี่ยวข้องกับสุขภาพนะคะ มีโอกาสเจ็บป่วยไม่สบายนะคะ ช่วงนี้นะคะ มีโอกาสเกี่ยวข้องกับโรงพยาบาล กินยาหาหมอนะคะ หรือใครที่อยู่ในช่วงของหมอนัด บางคนอยู่ในช่วงของการรอการผ่าตัดก็ได้ด้วยนะคะ นะ เขาเรียกว่ามักจะโดนมีดหมอนะคะ ช่วงนี้นะคะ เกี่ยวข้องกับคุณผู้หญิงนะคะ มักจะเกี่ยวข้องกับมดลูกนะคะ ประจำเดือนมาไม่เป็นเวลาเวลานะคะ นะก็ไปตรวจเช็คสุขภาพบ้างนะคะ บางคนเกี่ยวข้องกับลำไส้นะคะ กระเพาะอาหารกรดไหลย้อนนะคะ นระบบช่องท้องพวกนี้นะคะ โรคกรรมพันธุ์นะคะ นะ ก็ดูแลสุขภาพนะคะ ส่วนทางด้านของความรักนะคะ ของคนที่มีคู่ช่วงนี้ระวังจะมีความเขาเรียกว่าปัญหาสิ่งต่างๆเข้ามานะคะ คนรักไม่ได้ดั่งอกไม่ได้ดั่งใจ บางคนหวาดระแวงคนรักอาจจะด้วยหน้าที่ของการงานหรือปัญหาบางอย่างนะคะ ไม่ค่อยจะมีเวลาให้กันนะคะ บางคนน้อยอกน้อยใจคนรักคู่ครองหวาดระแวงคนรักคู่ครองนะคะ แอบคิดว่าคนรักคู่ครองแอบนอกใจนะคะ นะ เจอหน้ากันก็แทนที่จะพูดจะคุยดีๆ บางคนชอบพูดกระทบกระแทกแดกดันได้ด้วย คนโสดนะคะ ขออยู่คนเดียวสักพักไม่อยากจะพูดไม่อยากจะคุยอะไรกับใครช่วงนี้นะคะ เขาเรียกว่าบางคนก็กลัว เขาเรียกว่ากลัวอดีตนะคะ ที่ผ่านมาจะซ้ำรอยเดิมนะคะ ไม่ยังไม่เปิดใจให้กับใครก็ได้ด้วยเหมือนกันนะคะ นะช่วงนี้นะคะ คนวันอาทิตย์นะคะ จะมีโอกาสได้รับข่าวคราวการเจ็บการป่วยการเป็นการตายของใคร มีโอกาสเดินทางไปร่วมงานศพงานอวมงคลด้วยนะคะ ส่วนทางด้านของ โชคลาภนะคะ วันนี้โชคลาภไม่โดดเด่นนะคะ ส่วนใครที่ชอบการเสี่ยงดวงอายุคนเสียชีวิตนะคะ จะให้โชค ส่วนเลขมงคลจากไพ่ยิปซีมีเลขสี่ศูนย์สองห้านะคะ สี่ศูนย์สองห้านะคะ ต่อไปคนวันจันทร์ คนวันจันทร์นะคะคิงดาบช่วงนี้มีบางสิ่งบางอย่างต้องตัดสินใจนะคะ ในเรื่องของการงานนะคะคนวันจันทร์นะคะเขาเรียกว่า มุ่งมั่นนะคะเข้มแข็งอดทนนะคะต้องทำให้ได้ต้องทำให้สำเร็จแต่คุณทำได้นะคะอาจจะเหนื่อยนิดนึงนะคะราชาดาบนะคะเขาเรียกว่าลำแข้งลำขาแต่ทุกอย่างจะประสบผลสำเร็จด้วยตัวของเราเองนะคะนะสามถ้วยนะคะเฉลิมฉลองนะคะงานเลี้ยงงานเฉลิมฉลองนะคะสำเร็จเกี่ยวกับบางสิ่งบางอย่างหรือช่วงนี้นะคะอาจจะได้รับคำเชิญนะคะไปร่วมงานเลี้ยงงานฉลองงานแต่งงานนะคะน่าได้ด้วยนะคะ Tower นะคะ Tower ขึ้นมาช่วงนี้คนวันจันทร์ต้องระวังอุบัติเหตุเล็กใหญ่ต้องไม่ประมาทนะคะ ใครที่ต้องใช้รถใช้ถนนนะคะช่วงนี้นะคะนะก่อนออกเดินทางตรวจเช็คสภาพรถให้ดีนะคะ แปดถ้วยนะคะดึกดื่นมืดค่ำนะคะทำงานช่วงติดช่วงกลางค่ำกลางคืนบางคนเข้ากะดึกหรือเรียกว่าช่วงนี้ตื่นเช้านอนดึกนะคะมีดวงเดินทางนะคะทั้งกลางวันทั้งกลางคืนนะคะอย่างที่บอกนะใครที่ต้องใช้รถใช้ถนนนะคะตรวจเช็คสภาพรถนะให้ดีนะคะมี Tower ต้องไม่ประมาทนะคะ หรือมีบางสิ่งบางอย่างเขาเรียกว่าในช่วงนี้คนวันจันทร์นะคะอาจจะมีบางสิ่งบางอย่างเข้ามาให้เราต้องตกอกตกใจแบบกระทันหันการเปลี่ยนแปลงบางสิ่งบางอย่าง แบบกระทันหันได้ด้วยนะคะบางคนเปลี่ยนงานแบบกระทันหันได้ด้วยนะคะเขาเรียกว่าการเปลี่ยนแปลงที่ไม่ได้วางแผนมาก่อนนะคะด้านของการเงินรายจ่ายเยอะแยะมากมายมีโอกาสเสียเงินก้อนใหญ่นะคะ บางคนนะคะอาจจะเกี่ยวข้องกับการปลูกสร้างก็ได้นะคะการเสียเงินบางคนกำลังปลูกเสาเข็มตอกเสาเข็มสร้างบ้านหรือว่าโน่นพังนี่พังโน่นเสียนี่เสียซ่อมแซมปรับปรุงนะคะได้ด้วยนะคะ ปัญหาสุขภาพนะคะใครบางคนนะคะอาจจะเขาเรียกว่าการพักผ่อนที่ไม่เพียงพอระวังความดันไมเกรนเวียนเวียนศีรษะนะคะมึนๆงงๆนะคะรวมทั้งใครบางคนนะคะจะมีโอกาสต้องเข้าไปเกี่ยวข้องกับโรงพยาบาลนะคะตัวเราเองก็ต้องไม่ประมาทหรือไปเยี่ยมคนอื่นก็ได้นะคะบางคนมีโอกาสเดินทางไปร่วมงานศพงานอวมงคลนะคะด้านของความรักนะคะของคนมีคู่นะคะยังเป็นความรักที่ดีอยู่นะคะแต่สำหรับบางคู่อาจจะด้วยหน้าที่ของการงานนะคะอยู่กันคนละที่หรือทำงานเข้ากะที่ไม่ตรงกันก็ได้ด้วยนะคะ ส่วนทางด้านของคนโสดนะคะจะมีพ่อม่ายแม่ม่ายเข้ามาในชีวิตนะคะ แต่สำหรับใครบางคนเขาเรียกว่ายังไม่ปล่อยวางกับอดีตยังโหยหาอดีตอยู่นะคะ ส่วนโชคลาภใครที่ชอบการเสี่ยงดวงเลขมงคลจากไพ่ยิปซีมีเลขศูนย์ สาม หก แปดนะคะ ศูนย์ สาม หก แปดนะคะ คนวันอังคาร สิบดาบ สิบดาบขึ้นมาเป็น center เลยคนวันอังคารช่วงนี้นะคะ The Emperor นะคะ The Lover The Star ช่วงนี้คนวันอังคารนะคะ จะทำอะไรต้องไม่ใจร้อนนะคะนะมีสิบดาบขึ้นมานะคะเขาเรียกว่า ระวังนะคะการโดยเฉพาะใครที่ต้องใช้รถใช้ถนนช่วงนี้นะคะเรียกว่ามีโอกาสเจ็บเนื้อเจ็บตัวได้หรือมีโอกาสเจ็บป่วยไม่สบายหรือบางคนอาจจะอยู่ในช่วงของหมอนัดก็ได้นะคะเกี่ยวข้องกับโรงพยาบาลกินยาหาหมอ คุณผู้หญิงนะคะอาจจะเกี่ยวข้องกับศัลยกรรมนะคะมีโอกาสเสริมเติมแต่งศัลยกรรมนะคะนะเขาเรียกว่าที่เกี่ยวข้องกับโรงพยาบาลอาจจะเกี่ยวข้องกับอ่าเขาเรียกว่าโดน อ่าเขาเรียกว่ายังไงอ่ะ โดนมีดหมอนะคะ ผ่า เสริมเติมแต่งใบหน้านะคะเสริมจมูกอะไรพวกนี้ก็ได้ด้วยนะคะเรียกว่าเกี่ยวข้องกับ ความสวยความงามนะคะได้ด้วยนะคะ ส่วนทางด้านของการเงินนะคะนะใคร คนวันอังคารช่วงนี้นะคะรายจ่ายค่อนข้างจะเยอะแต่เราก็เอาตัวรอดได้จะมีผู้หลักผู้ใหญ่ช่วยเหลือนะคะเขาเรียกว่าผู้หลักผู้ใหญ่ส่งดวงนะคะอาจจะเป็นคุณพ่อหรือว่าคุณพี่ก็ได้นะคะผู้หลักผู้ใหญ่ที่รักเราที่เป็นห่วงเรานะคะนะในเรื่องของการงานนะคะ ใครบางคนมีดวงเปลี่ยนงานได้ด้วยแต่เราก็จะได้งานใหม่ได้ที่ใหม่นะคะด้วยอิทธิพลของ The Star นะคะ แล้วก็ The Emperor นะ The Lover เขาเรียกว่าจะมีผู้หลักผู้ใหญ่ช่วยเหลือนะคะดึงไปทำงานด้วยหรือจะได้คำแนะนำชักจูงจากผู้หลักผู้ใหญ่รวมทั้งการปรับเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงนะคะมีดวง เดินทางนะคะบางคนอาจจะเกี่ยวข้องกับต่างถิ่นต่างแดนต่างประเทศนะคะการทำวีซ่านะคะก็จะได้รับข่าวดีนะคะใครที่ทำงานเกี่ยวข้องกับต่างชาติต่างภาษานะคะหรือเกี่ยวข้องกับความสวยความงามนะคะการพูดช่างพูดช่างคุยช่างเจรจาช่างสื่อสารช่วงนี้นะคะ ประเภทที่งานที่ต้องใช้บริการนะคะก็เรียกว่าโดดเด่นนะคะค่อนข้างจะโดดเด่นนะคะรวมทั้งช่วงนี้นะคะมีโอกาสที่จะได้เดินทางนะคะไปพักผ่อนนะคะนะบางคนไปกับคนที่ถูกใจไปกับคนที่รู้ใจนะคะไปในสถานที่เก่าๆหรือว่าไปในสถานที่ที่ เป็นธรรมชาตินะคะได้ด้วยเหมือนกันนะคะ ส่วนทางด้านของ ความรักนะคะของคนที่มีคู่ครองนะคะช่วงนี้มีโอกาสกินทานพักผ่อนร่วมกันนะคะมีโอกาสตั้งท้องตั้งครรภ์นะคะมีบุตรหลานบริวารนะคะบางคนก็เรียกว่ามีโอกาสฝากท้องฝากครรภ์ได้ด้วยนะคะ ส่วนทางด้านของ คนโสดนะคะมีโอกาสพบรักนะคะเป็นพ่อม่ายเป็นแม่ม่าย นะคะบางคนเป็นได้ถึงต่างชาตินะคะหรือบางคนเป็นคนในหน่วยงานราชการก็ได้หรือบางคนก็เรียกว่าเป็นคนที่ค่อนข้างจะมี power ก็ได้ด้วยนะคะ โชคลาภนะคะเลขมงคลจากไพ่ยี่สิบสี่มีเลขศูนย์ สี่หกเจ็ดนะคะศูนย์สี่หกเจ็ดนะคะ คนวันพุธ สิบเหรียญคนวันพุธการเงินขึ้นดีค่ะ ใครรอคอยการเงินอยู่บ้างนะคะเขาเรียกว่าจะได้รับโชคนะคะรับเงินก้อนใหญ่นะคะ บางคนอาจจะเกี่ยวข้องกับอสังหาริมทรัพย์ซื้อขายแลกเปลี่ยนกู้แบงก์กู้ธนาคารนะคะก็จะได้รับข่าวดีเรียกว่าวันนี้จะมีเม็ดเงินเข้ามาตั้งแต่เช้าเลยนะคะ นะหกดาบช่วงนี้นะคะในสิ่งที่เราคาดหวังไว้นะคะหกดาบหกดาบเขาเรียกว่าการเวลานะคะจะแก้ไขสถานการณ์ไปในทิศทางที่ดีขึ้นนะคะไม่ว่าเราจะรอคอยสิ่งใดนะคะรวมทั้งมีดวงเดินทางนะคะข้ามน้ำข้ามทะเลบางคนนะคะมีโอกาสไปกินไปทานอาหารทะเลนะคะไปกับคนรักไปกับครอบครัวนะคะไปกับคนที่ถูกใจไปกับคนที่รู้ใจนะคะ ในด้านของการเงินนะคะรู้จักค่าของการเงินมากขึ้นช่วงนี้นะคะอยากจะประหยัดอยากจะเก็บอยากจะออมนะคะบางคนได้เงินมาก็อาจจะแบ่งสรรปันส่วนนะคะ นะไว้ในสิ่งที่เราวางแผนนะคะสองไม้เท้านะคะมีดวงเดินทางต่างถิ่นต่างแดนต่างประเทศนะคะข้ามน้ำข้ามทะเลนะคะการทำวีซ่าการติดต่อการพูดการคุยการเจรจาการสื่อสารนะคะโลกออนไลน์โลกโซเชียลสินค้านำเข้าส่งออกระหว่างประเทศนะคะในเรื่องของการงานเขาเรียกว่าจะได้ดีนะคะ นะในช่วงนี้นะคะถ้าในเรื่องของสุขภาพของคนวันพุธระวังเกี่ยวข้องกับภูมิแพ้ผื่นคันนะคะ ช่วงนี้เดินทางไปไหนก็พกยานะคะยาลมยาดมยาหม่องนะคะช่วงนี้ฝนตกนะคะ ส่วนทางด้านของ ความรักนะคะความรักของคนมีคู่นะคะก็มีโอกาสกินทานพักผ่อนร่วมกันคนโสดนะคะจะมีคนเข้ามาในชีวิตนะคะเขาเรียกว่ามาจากแดนไกลนะคะข้ามน้ำข้ามทะเลมานะคะ โชคลาภบ้านเลขที่จะให้โชคส่วนเลขมงคลจากไพ่ยิปซีมีเลขศูนย์หกสี่สองนะคะศูนย์หกสี่สองนะคะ วันพฤหัส The Lover Tower สี่ ดาบสองเอาขอโทษ หกถ้วยช่วงนี้คนวันพฤหัสนะคะใครบางคนเขาเรียกว่ารอคอยบางสิ่งบางอย่างนะคะสี่ดาบเขาเรียกว่าอยู่ในช่วงของการรอคอยรอจังหวะรอเวลารอโอกาสนะคะนะในสิ่งที่เราคาดหวังไว้นะคะเขาเรียกว่าอย่าไปเร่งกับสิ่งต่างๆปัญหาต่างๆนะคะมีดวงเดินทางนะคะไปในสถานที่เก่าๆเดิมๆที่เราเคยไปมาแล้วอาจจะต้องกลับไปอีกครั้งหนึ่งนะคะบางคนกลับถิ่นฐานบ้านเกิดเมืองนอนนะคะบางคนไปเยี่ยม บุตรหลานบริวารนะคะไปเยี่ยมคุณพ่อคุณแม่คนที่เรารักคนที่เราเป็นห่วงรวมทั้งนะคะมีการปรับเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงการยกย้ายนะคะบางคนยกย้ายที่อยู่ยกย้ายที่อาศัยบางคนมีดวงเปลี่ยนงานย้ายงานด้วยนะคะนะก็เขาเรียกว่า อาจจะอยู่ในช่วงของการรอนะคะรองานใหม่อยู่ก็ได้ด้วยนะคะแต่มันเป็นระยะเวลาที่สั้นๆช่วงนี้นะคะมี Tower นะคะ ใครที่ต้องใช้รถใช้ถนนต้องไม่ประมาทนะคะอุบัติเหตุเล็กใหญ่นะคะต้องไม่ประมาทนะคะก่อนออกเดินทางตรวจเช็คสภาพรถให้ดีนะคะ นะเราก็ต้องเขาเรียกว่าต้องรอบคอบนะคะต้องละเอียดต้องรอบคอบนะคะบางคนมักจะเกี่ยวข้องกับโรงพยาบาลนะคะช่วงนี้นะคะหรือไปเยี่ยมคนอื่นก็ได้นะคะบางคนไปเยี่ยมคน มีโอกาสเดินทางไปเยี่ยมคนป่วยนะคะบางคนมีโอกาสเดินทางไปร่วมงานศพงานอวมงคลนะคะ การเงินรายจ่ายเยอะแยะเลยนะคะมีโอกาสเสียเงินก้อนใหญ่นะคะช่วงนี้นะคะหรือบางคน เขาเรียกว่าอยู่ในช่วงของการซ่อมแซมปรับปรุงนะคะโน่นพังนี่พังโน่นเสียนี่เสีย ได้ด้วยนะคะ ส่วนทางด้านของความรักใครที่โกรธกันเคืองกันมาก่อนหน้านี้นะคะมีโอกาสได้กลับมาพูดมาคุยมา ยูเทิร์น return กันใหม่นะคะด้วยอิทธิพลของหกถ้วยนะคะนะเราก็หาจังหวะนี้โอกาสนี้ขอโทษกันนะคะคนโสดนะคะ อยู่บางคนอยู่ในห้วงของความรักนะคะเพิ่งเจอเพิ่งเจอเพิ่งปิ๊งนะคะเป็นคนที่เคยอกหักมาก่อนเขาเรียกว่าเป็นพ่อม่ายเป็นแม่ม่ายหรืออาจจะเป็นคนรักเก่าที่เลิกกันไปนานแล้วนะคะหวนกลับมาก็ได้ด้วยเหมือนกันนะคะ ส่วนทางด้านของโชคลาภใครที่ชอบการเสี่ยงดวงนะคะเลขมงคลจากไพ่ยิปซีมีเลข หกหกสี่หกนะคะหกหกสี่หกค่ะ สเตรนนะคะช่วงนี้ด้านของการงานนะคะคนวันศุกร์เขาเรียกว่าถึกอึดอดทนนะคะ นะงานหนักงานเหนื่อยคนวันศุกร์ไม่กลัวอยู่แล้วนะคะเขาเรียกว่า บางคนนะคะมีงานประจำอยู่แล้วอยากเพิ่มงานอยากจะขยับขยายงานนะคะกำลังคิดอยากเริ่มงานใหม่ๆอยู่นะคะ นะเขาเรียกว่าสติปัญญาไหวพริบความละเอียดความรอบคอบนะคะอยู่ที่คนวันศุกร์หมดเลยนะคะงานอย่างเดียวเอาไม่อยู่นะคะด้วยความเขาเรียกว่าด้วยความที่ ฉลาดนะคะฉลาดเกินนะคะบางคนนะคะนะ sixth sense แม่นยำนะคะทำงานควบคู่สองอย่างสามอย่างได้ดีนะคะหรือใครบางคนอยากจะผันตัวมาเป็นหมอดูทำได้เลยนะคะ sixth sense แม่นยำนะคะใครที่เป็นหมอดูก็ค่อนข้างจะทำนายทายทักค่อนข้างจะแม่นยำด้วยนะคะ นะบางคนเป็นนักพูดเป็นนักวิชาการเป็นนัก present นะคะใครที่ทำงานเกี่ยวข้องกับกับงานทางด้านนี้นะคะแก้ไขงานต่างๆได้ดีมากนะคะ นะเขาเรียกว่า อ่า ยิ่งคนที่ทำเกี่ยวข้องกับโลกออนไลน์โลกโซเชียลนะคะเน้นไลฟ์สดหน่อยยิ่งดีเลยนะคะคุณช่างพูดนะช่างเจรจานะคะช่างสื่อสารนะคะสิบดาบนะคะรายจ่ายเยอะแยะมากมายแต่การเงินไม่ขาดมือนะคะ เงินเก่าหมดเงินใหม่มาเงินเก่าหมดเงินใหม่มาช่วงนี้นะคะคนวันศุกร์นะคะจะมีโอกาสต้องเข้าไปเกี่ยวข้องกับงานศพงานอวมงคลนะคะหรือไปเยี่ยมคนป่วยก็ได้นะคะ สี่ถ้วยนะคะสุขภาพ ของเราเองก็ต้องไม่ประมาทนะคะมักจะเกี่ยวข้องกับกระเพาะอาหารกรดไหลย้อนนะคะบางคนเกี่ยวข้องกับมดลูกนะคะคุณผู้หญิง นะคะมดลูกประจำเดือนมาไม่เป็นเวลาเวลานะคะ พวกลำไส้พวกนี้นะคะ ส่วนทางด้านของ ความรักนะคะความรักของคนมีคู่นะคะคุณผู้หญิงค่อนข้างจะข่มคนรักข่มคู่ครองนะคะคนรักคู่ครองนะคะก็เรียกว่าไม่ได้ดังอกไม่ได้ดังใจนะคะนะต่างคนต่างไม่ยอมกันนะคะเขาเรียกว่ามีปัญหากันแต่คุณก็เอาอยู่นะคะคนวันศุกร์เป็นคนที่ค่อนข้างจะข่มข่มข่มคู่เขาเรียกข่มคู่นะคะ ส่วนทางด้านของคนโสดนะคะคนโสดช่วงนี้นะคะจะโฟกัสเรื่องการงานซะมากกว่าบางคนเป็นคุณพ่อเลี้ยงเดี่ยวเป็นคุณแม่เลี้ยงเดี่ยวนะคะเรียกว่าอยู่คนเดียวได้นะคะ โชคลาภนะคะใครที่ชอบการเสี่ยงดวงอายุคนเสียชีวิตจะให้โชคส่วนเลขมงคลจากไพ่ยิปซีมีเลขแปดหนึ่งศูนย์สี่นะคะ แปดหนึ่งศูนย์สี่ ต่อไป คนวันเสาร์ หนึ่งถ้วย อาหารการกินอุดมสมบูรณ์นะคะช่วงนี้นะคะกินเยอะกว่าวันเสาร์นะคะมีคนหยิบยื่นสิ่งที่ดีโอกาสดีๆเข้ามาให้นะคะจะได้รับข่าวดีเกี่ยวกับด้านของการงานนะคะจะได้รับข่าวดีเกี่ยวกับด้านของการเงินบางคนจะได้รับข่าวดีจากบุตรหลานบริวารนะคะการเงินมีเข้ามาอยู่เรื่อยๆนะคะการเงินไม่ขาดนะคะต้องเก็บต้องออมด้วยใครหลายๆคนนะคะนะช่างฝันช่างจินตนาการนะคะเขาเรียกว่าอยู่ในช่วงของความฝันนะคะความฝันความจินตนาการโปรเจกต์ไอเดียนะคะมีเข้ามามากมายนะคะอยากจะทำสิ่งนั้นอยากจะทำสิ่งนี้อยากจะไปกินอาหารที่นั่นอยากจะไปกินอาหารที่นี่นะคะเขาเรียกว่าคิดไปเรื่อยเปื่อยนะคะอย่าให้ว่างว่างเป็นไม่ได้นะคนวันเสาร์ช่วงนี้นะคะ สองดาบนะคะมักจะเกี่ยวข้องกับเอกสารนะคะสัญญาบางสิ่งบางอย่างกำลังจะหมดลงนะคะ สัญญาเก่าๆสัญญาใหม่ๆนะคะก็เขาเรียกว่ากำลังจะเริ่มนะคะ บางคนก็ยังความคิดยังว้าวุ่นสับสนอยู่นะคะจะเอายังไงดีนะคะนะความคิดยังเอาแน่นอนไม่ได้นะคะ ส่วนทางด้านของ ความรักนะคะ ความรักของคนมีคู่ช่วงนี้นะคะ มีโอกาสกินทานอาหารร่วมกัน มีโอกาสตั้งท้องตั้งครรภ์มีบุตรหลานบริวารเขาเรียกว่าจะได้รับข่าวดีนะคะ คนโสดนะคะ คนโสดจะมีคนเข้ามานะคะ มีโอกาสเจอกันทางโลกออนไลน์โลกโซเชียลนะคะ บางคนเป็นคนที่อายุน้อยกว่าก็ได้นะคะ หรือบางคนนะคะ แถมลูกติดให้ด้วยนะคะ โชคลาภนะคะ หมายเลขโทรศัพท์จะให้โชค ส่วนเลขมงคลจากไพ่ยิปซีนะคะ มีเลขหนึ่งศูนย์เจ็ดสองนะคะ หนึ่งศูนย์เจ็ดสองนะคะ นี่คือดวงของคนวันเสาร์ก็จบลงแล้วนะคะกับคำทำนายเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ